ในโอกาสนี้บรรดาท่านทั้งหลายได้สมา,ามทานพระกรรมฐานแล้วก็สมาทานศิลนแล้วตอนนี้ไปกอได้โปรดตั้งใจให้เป็นสมาธิคือการทรงอารมณ์ให้เป็นสมาธิได้แก่อนาปานุสติกรรมฐานนี่เราทิ้งกันไม่ได้ ถ้าท่านผุนใดที่อนาปานุสติกรรมฐานก็สแสดงว่าท่านผู้นั้นไม่สามารถจะทรงกำลังจิตให้ดีได้ตามสมควรเพราะฌานสมาบัติต่างๆต้องขึ้นอยู่กับอนาปานุสติกรรมฐานเป็นสำคัญนั้นนอกจากนั้นก็ให้ปฏิบัติตามบทยาสัสณในเบื้องต้นก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งให้ยึด พุทธานุสติกรรมฐานเป็นสําคัญเอ็นดูตัวอย่างมัตตกุณฑลีเทพบุตรเขามีความเรื่อมใสตั้งใจนึกถึงความดีของพระพุทธเจ้าเพียงนิดเดียวเวลาสั้นๆก็เกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์เช่นดาวดึงสถิวโลกได้มีวิมานทองคําและหลังจากนั้นได้สดับพระธรรมเทศนายวาระเดียวก็เป็นบาโสดาบัน เพียงแค่สวนาปานุสติกรรมฐานกับพุทธานุสติกรมฐานก็สามารถทรงฌานสีได้แล้วฉะนั้นท่านนักปฏิบัติกรรมฐานใหม่ให้รักษาลมนี้ไว้เป็นสําคัญยังไม่ต้องใช้ลมอื่นใดก่อนก็ได้ถ้าสิ่งทั้งสองรายการนี้ท่านไม่สามารถจะาารถทรงฌานสีได้นี่ว่า,ากันวานักที่ตั้งใจจะมาปฏิบัติ ไม่ต้องเรียนมากเรียนเท่านี้พอและเอาไปปฏิบัติในที่อยู่ของท่านไปปฏิบัติการปฏิบัติไม่ต้องหนีเข้าป่าอยู่กับคนอยู่กับที่อยู่ที่เดิมแล้วก็สามารถทําจิตให้ชนะอารมณ์ที่ฟุ้งซ่านได้ก็สามารถจะทรงฌานได้ถ้าว่าทกากรรมฐานเพียงแค่นี้ไม่ได้อยู่ที่ไหนก็ไม่สมควรทางนั้น เพราะว่าความดีหรือความชั่วอารมณ์ดีหรือชั่วมันอยู่ที่กําลังใจของเราไม่ใช่อยู่ที่สถานที่แล้วก็ไม่ใช่อยู่ที่ครูสอนตามที่พระพุทธเจ้าทรงตัดว่าอาคาตาโร و, ต,ถา,าต,าตถาคตาตถาคตเป็น,นเพียงผู้บอกถ้าบอกแล้วไม่ปฏิบัติตามก็เมื่อยปากเปล่าซึ่งไม่มีประโยชน์อะไร สำหรับผมเองการปฏิบัติกรรมฐานมาในการก่อนผมก็ไม่เคยเกาะครูบาอาจารย์มากเกินไปถามอะไรพอเข้าใจแล้วก็ไปพุทธปฏิบัติตามนั้นถ้าสิ่งนั้นยังไม่มีผลผมก็ไม่ไปกลับไปถามครูบาอาจารย์อีกผมถือเอาชีวิตของผมเป็นประกันถ้าทำไม่ได้ให้มันตายไปซะดีกว่านี่นักปฏิบัติกรรมฐานที่ดี ตามสมัยองค์สมเด็จพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าท่านกปฏิบัติอย่างนั้นตอนนี้ไปขมันดาท่านนั้นหลายฟังเรื่องราวของท่านผู้เท่าต่อไปตามบันทึกของท่านได้เขียนไว้ว่าวันที่22กรกฎาคม2506ตอนนี้ท่านเริ่มหัวข้อไปบอกว่าพุทธบยากรพิเศษ ท่านกล่าวว่าวันนี้ขณะที่ทำวัดได้กราบทูลถึงเรื่องซึ่งกิเลสอะไรวะอ่านไม่คือออกที่กล่าวกราบทูลท่านถึเรื่องกิเลสเน,นี่แสดงว่าเวลาที่ท่านทำวัดเนี่ยโยโซพระกวาดังสมาสพโทร ใจปากท่านก็ทําทวัดไปด้วยดีความเลื่อมใสท่านก็ใช้กําลังอภิญญาพระสมมาบัติของท่านติดต่อตรงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือว่าเรื่องนี้ทําได้ไง่ายๆไม่ยากนักเป็นการแบ่งกําลังใจของเราส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งทํางานอยู่ที่ตรงนี้ในส่วนหนึ่งก็ไปจุดใดจุดหนึ่งได้ตามความประสงค์ ถ้าส่วนนี้ส่วนการกระทําอย่างนี้ที่คล่องจริงๆส่วนมากไม่ใจะเป็นพวกปรรถนาพระโพธิญาณแต่เขียนไม่ย่อด้เกินว่าทรงปรารบกราบทูลถึงเรื่องของกิเลสแล้วก็ทรงไอ้กิเลสตัวนี้ท่านถามอะไรบางก็ไม่รู้เพราะเขียนไม่แค่นั้นแต่เขียนยอ่อจริงๆเอากิเลสก็กิเลสกับท่าน เรงกล่าวว่าสมเด็จพระผู้มีพระภาเจ้าทรงโปรดว่ามีเรื่องกระทบใจอ๋อออย่างนี้แม,ม้อัานมาเคยรู้เรื่องท่านบอกว่าเวลานี้มันมีเรื่องกิเลสเข,ข้ามากระทบใจที่เล็กๆนน้อยแล้วก็มีจริงๆหมายความพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าระหว่างนี้ต้องระวังนะ ไอ้กิเลสเล็กกิเลสน้อยมันจะเข้ามาจูงใจกระทบใจอยู่เสมอความจริงกิเลสใหญ่นะ่ะมันชนมาแล้วคือกิเลสผู้หญิงผู้หญิงอยากจะมาชวนเอาไปเป็นผัวชนะแล้วไม่เป็นแล้วแต่ก็บอกว่าในเมื่อเราชนะเรื่องนั้นแล้วก็จงระวังเรื่องกระทบใจคือปฏิฆะ การชนะการ,รมราคะนั้นหมายการวางความว่าจะก้าวเข้าไปสู่ความเป็นพระอนาคามีนี่เวลานี้นั่นจุดหนึ่งของพระอนาคามีที่จะเข้าถึงชนะแล้วแต่ก็ต้องระวังอีกจุดหนึ่งนื่งคึงความเป็นพระอนาคามีคือปฏิฆะได้คืความโกรธความพยาบาทอารมณ์ที่สร้างความโกรธให้เกิดขึ้นอันนี้ต้องระวังมันจะมาเล่นง,งานเขาอีก ถ้าว่าอย่างนั้น <c oughs> แล้วในทีน่สุดก็มีจริงท่านบอกว่าท่านเจริญเพื่อมอเวลาทำวัดมันก็เวลาแปดนาฬิกาเสร็จ,รจกลับมาแล้วจากการทำวัดเวลาทำวัดก็ทำกรรมฐานไปด้วยสิเพราะอะไรเพราะว่าท่านกำลังทำวัดอยู่นี่ท่านพบพระพุทธเจ้าได้ ก็แสดงว่ารมใจของท่านไม่คลายจากอพิญญาพระสมมาบัติถ้าหากว่าจะเป็นพวกเราบ้างเราจะทำยังไงเราไม่ได้พิญญาพระสมาบัติเวลาที่เราทำวัดกราบทรรมสีการองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ด้วยความเคารพด้วยความตั้งใจจริงตั้งใจทำวัดด้วยการเคารพให้จิตรู้ว่าเวลานี้ปากเราว่าอะไร ใจก็น้อมไปตามนั้นถึงแม้ว่าเราจะไม่รู้ภาษานั้นก็ตั้งใจว่าการทําอย่างนี้ว่าอย่างนี้เรามีความเคารพในองค์สมเด็จพระจินสีพระธรรมและพระอริยสงฆ์อย่างนี้ก็ใช้ได้ <c oughs> <c oughs> เพื่อการปฏิบัติพระกรรมฐานมันต่างกันถ้าฝ่ายสุขวิปัสสโกสําหรับท่านที่ได้มนโนวิธิเวลาจะทำวัด ปากว่าใจจับมโนยิธิเอาจิตเข้าไปจับจุดองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เคยไปนมัสก,การและเวลานั้นแล้วก็แบ่งใจไปสมเร็การส่วนหนึ่งทำวัดที่นี้ด้วยความเคารพอีกส่วนหนึ่งถวายนมัสก,การองค์สมเด็จพระปิชิตมานแล้วก็ทูลถามกิจที่เราจะพึงปฏิบัติพระองค์ทรงตรัสมาอย่างไงทำอย่างนั้นให้ได้ อย่าทำประเภทคนตากระทูหูกระทะไตากระทูเนี่ยมันมีตามมากแต่มันมองไม่เห็นอะไรหูกระทะมีไม่กันมีไว้สําหรับแฝนฟังมาดีนเสียงอย่างนี้ใช่ไม่ได้ <c oughs> จงใช้กําลังใจเราให้เป็นประโยชน์ในการแบ่งกันปฏิบัติของเราเป็นสองฝ่ายสไวา์สุขาวิบาสโกและเตวีโชชะละพิิโยข,ของเราไม่มี เป็นอนุทนกล่าวว่าเมื่อองค์สมเด็จเปจินศีบอกว่าเราวังเรื่องที่มันจะมากระทบใจท่านก็ต่อมีจริงๆ <c oughs> <c oughs> ขณะที่เจริญเพร่อกรรมฐา,านอยู่นั่นเองเวลาประมาณสิบนอก็มีพระผู้ทรงเกียรติท่านหนึ่งมีความเดือดร้อนมาแจ้งบอกว่ามีมีคนมีโจทย์ขาฟ้องเรื่องการเงิน นั้วก็มาขอให้ช่วยจัดการเรื่องนั้นด้วยถามว่าจะทำระการใดก็เลยท่านก็บอกว่าชี้แจงไปเราสู้ตามความเป็นจริงใ่การเงินเรื่องนี้เขาฟ้องพวกกันแกลงเพราะมีพระอีกฝ่ายหนึ่งสนับสนุนให้ฟ้องแต่เรื่องนี้ไม่เป็นไรถ้าวมาอย่างนั้นแต่เขียนไว้บอกว่าไม่เป็นไรจะมีคนเขาช่วยเหลือ แต่การช่วยเหลืออาจจะเป็นการกู้ยืมกันคนได้แต่ใน,นที่สุดเราก็หาใช้คนได้เมื่อพระองค์นั้นไปแล้วท่านก็เริ่มทำกรรมฐานของท่านใหม่จนทั้งถึงเวลาสิบเอ็ดนอกินข้าวเพลนท่านนเหนทึกบอกว่าวันนี้ดีมากมีเรื่องกระทบใจแล้วนะยังดีมากเพราะว่าตอนเช้าเป็นเรื่องของการเจริญสมาธิ ขึ้นถึงอันดับสูงสุดก็พบพระพุทธเจ้าก็สูงสุดกันท่านั้นเมื่อคลายลงมาแล้วก็มาทูลถามองค์สมเด็จพระประทีบแก้วทว่า,าอย่างนั้นวันนี้เมื่อจิตยังเข้าสู่พระนิพพานแล้วเห็นไหมอารมณ์เขาถ้าไม่ยอมคลายพระนิพพานเลยถ้าก็เรา คำว่าจิตอย่างก็สู่พระนิพพานนี่มันเป็นสองแบบสําหรับท่านที่ได้วิชาสามทำจิตให้สว่างเอาใจจับพระนิพพานพอเห็นนิพพานได้ท่านที่ได้มโนยุธิเอาจิตจับพระนิพพานยกจิตหรือยกทิศอธทิสมานในกายขึ้นไปสู่สถานพระนิพพานเลยสําหรับท่านที่ฝึกฝฟายอะไรเราสุขาวิปัสสโก เอาจิตจับพระนิพานเป็นอารมณ์ว่าเราต้องการจะไปพนิพาณทำใดที่องค์สมเด็จพระวิชิตามาัยกล่าวว่าไปนิพานได้ด้วยกรณีใดเราจะปฏิบัติตามนั้นทำใดที่องค์สมเด็จพระจอมไตรกล่าวว่าสิ่งเหล่านี้เป็นโทษเราไม่ทําเด็ขาดแล้วก็จิตจับพระนิพานเป็นอารมณ์นิพภาวนาว่านิพานสุขขังแค่นี้พอแล้วสบาย มีจริยาแห่งการปฏิบัติไม่เหมือนกันแต่ก็ใช้ได้อย่างเดียวกันถึงแม้จะคนระดับแต่จิตพระจับพระนิพพานเหมือนกันก็ใช้ได้ท่านกล่าวต่อไปว่วาแล้วท่านอาจารย์บอกให้เปลี่ยนจากกีนาสวานิยตาเป็นนิพพานสุขขัง เป็นอันว่าเมื่อจิตขึ้นไปจับเพื่ออารมณ์ขึ้นไปนั่งเอานี้เร่วกันท่านก็นใช้อธิสมานกายใช้พิญญาของท่านขึ้นไปสู่พระนิพพานเลยนั่งปลอยบนนิพพานมาเริ่มราวกันล้วตอนนั้นท่านอาจารย์ก็คือท่านพระมหากระจายนะเพราะว่าปล่อยขีณาสวานิยตาเสีย ใช้คำภาวนาคือใช้รมตั้งไว้ว่านิพานเราสกัขคงคือว่านิพานนี่เป็นสกจริงหนอเอาอย่างนี้ก็ยังได้เมื่อเปลี่ยนแล้วได้ทูลถามองค์สมเด็จเปรตทีบแก้วรองทรงจัดว่าระหว่างนี้เธอนะ่ะไม่ใช่ปุถุชนแล้วนะ เจ้าเลยคูตะโคตะภูมาแล้วนี่ความจริงพยากรณ์ไม่บอกว่านู้นเน่ะกลางมันสายจะได้ไประสูดาบัน <c oughs> เป็นนั้นว่าในตอนท้ายทึงก็บ,บอกว่าการพยากรณ์เรื่องมรผลย่อมใครพยากรณ์ไม่ได้สุดแล้วแต่คนที่ฉลาดในวันนี้องค์สมเด็จพระบรมโลกกันนาทรงตรัสว่าเวลานี้เธอไม่ใช่ผู้ตุชนแล้ว อารมณ์ของเธอเลยคตรโคตรภูไปแล้วความจริงเรื่อง,องพระนิพพานนี่ถ้าเราแม้จะได้ทิพยจเยกยานก็ดีจะได้มโนยิธิก็ดีจะได้พิญญาก็ดีจะไม่ได้นะถ้าหากว่าจิตของเราเข้าไม่ถึงโทตรัญญูยานเราจะไม่สามารถเห็นพระนิพพานได้เลยเว้น <c oughs> ไว้แต่พระโพธิสัตว์ ถ้าพระโพธิสัตว์ทาได้ถ้าพระโพธิสัตว์มีบารมีตั้งแต่อุปะบารมีขึ้นไปอันนี้สัมผัสนิพานได้เป็นปกติเพราะกําลังใหญ่สําหรับสาวกภูมินี้ถ้ามีอารมณ์ไม่ถึงโคตรภูยานโคตรภูยานนี่ระหว่างโลกีกัโลกตระคืออยู่ก,กลาง จิตอยู่กลางกลางไม่จะเป็นปูถตุชนก็ไม่ใช่จะเป็นปัศสดาบันก็ไม่ใช่เหมือนกับคนยืนคล่อมรำลางเล็กๆเกท้าซ้ายอยู่ฝั่งนี้เท้าวขวาอยู่ฝั่งโน้นยังไม่ยกเท้าซ้ายมาหรือยังไม่ยกเท้าวขวาไปอารมณ์ตอนนี้อารมก,กลางกลางท่าเรียกว่าโคตรภูยาน ถ้ารมเข้าถึงตอนนี้จึงจะจับสัมผัสกับพระนิพพานได้ถึงแม้ว่าจะได้ทิพยู่กขยามนมโนยิธิเลกพิญญาก็ตามนี่ต่อเป็นไว้แต่พระโพธิสัตว์พระโพธิสัตว์ไม่มีโอกาสได้เป็นพระอริยเจา้าจนกว่าจะได้บรรลุอมิเศษสมาสัมโพธิยานในตนเองตอนนั้นจงจําไว้ว่าถ้าท่านผู้ใด สามารถฝึกมโนโมยิทธิหรือว่าทิพยจุฬุญานถ้าได้แล้วถ้ากําลังใจเขาท่านอย่างเข้าสู่พนิภานได้คือเห็นพนิพานได้ถ้าเป็นพวกทิพยจุคุญานหรือว่าพวกที่ได้มโนโมยิทธิสามารถเข้าไปสู่แดนพระนิพานได้เพิ่งทราบว่ากําลังใจของท่านเวลานั้นอย่างเลวตกอยู่ในเขตโคตรภูยานหรือปโสดาบันแล้วยิงจะไปได้ ฟังต่อไปองค์สมเด็จพระจอมตรยทรงตัสว่าเวลานี้เจ้าไม่ใช่ผู้ทุชนแล้วเจ้าเลยโคตรภูวแล้วฉะนั้นเจ้าเป็นประโสดาบันขั้นสตะขัตตุงจำได้ไหมเขาเรียกรบโสดาบันขั้นแรกแล้วต้องเขียนว่ายังไงอ่านไม่เข้าด้ความเลยนั่นเจ้าได้อมอ ทาบอกว่าสําหรับประโสดาบันขั้นสตาขัดตรงนั้นเจ้าได้เมื่อพรรษาก่อนระหวังนี่เป็นโกหลังโกละโอโหความจริงนี่มันั่งสงสัยตัวเองนะหลวงตาองค์นี้ย่ะเรียกท่านหลวงตาแก่แล้วนี่เรียกได้ ความจริงมิหน้าเราท่านนด้สอนขัน้นาพนาคามีมาตลอดเวลาให้ตัดโนนตัดนี่ตัดนี่ตัดนั่นแลวบอกว่าอยากจะได้ระโสดาบันให้ทำยงงอย่างนั้นอย่างนี้แต่เนื้อแท้จริงๆโซดาขั้นสตากะตุงได้ตั้งแต่บรรษาก่อนกลางบรรษาก่อนโน้นแต่ถ้าว่าท่านเป็นพระที่มีความสงสัยตัวอยู่เสมอไม่มีความรู้สึกว่าตัวเป็นคนดี คอยจับผิดคิดชั่วว่าตัวมันเร็วใจมันเร็วเสมอจึงไม่มั่นใจว่าตัวเองได้ประสูดาบันความจริงกําลังใจของท่านอาจจะมีความเข้าใจแต่ว่าการเข้าใจว่าได้แต่ถือว่ามันเล็กเกินไปคิดว่าไม่ได้ไว้ก่อนดีกว่าถ้าประสูดาบันจริงๆต้องเป็นเอกวิชีสตากาตุงโกลังโกละสตาขาตุงต้องเกิดอีเจ็ดชาติ โกลังโกละต้องเกิดดีสามชาติมันก็ยังไม่เต็มประสดาบันนี่เข้ามาครึ่งครึ่งเพราะนั้นเราฟังต่อไปว่าสัตตะขาตุงนั้นเจ้าได้แต่แต่ระหว่างกลางรรษาก่อนโน้นแต่ว่าเวลานี้เป็นโกลังโกละเป็นประสดาบันขั้นกลาง,งต่อไปนี้ไม่เกินเจ็ดวันนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปอ๋อขอโทษอ๋อใช่ละ ตอนนี้ไปไม่เกินเจ็ดวันถ้าว่าไม่เกินเจ็ดวันนะไม่ใช่อีกเจ็ดวันนับตั้งแต่วันนี้ไปห้าวันจะได้เอกวิชีเห็นไหมนี่เป็นพุทธบยญกรถ้าไม่ใกล้จริงๆไหมตอนก่อนคู่เท่ากับแย่อีกสิบสิบปีเร็รเศษมีหวังแน่ไม่เป็นไรไปอย่างนั้น ท่าน,นี้คนก็นึกว่ายังไม่ได้บุกใหญ่เลยอีกสิบปีนี่จะอยู่เพื่อทำไมฟัดมาให้แหลก,กไปด้วยกันไปไปมาย่องได้ไปโสดาบันท่านไม่ยอมรับรองไม่ยอมรับรองก็เชื่อตัวเองไม่ได้นี่ถ้าจนได้ตั้งแต่วิชาสามขึ้นไปเขาต้องเอาเอาศัยพระพุทธเจ้าทรงรับรอง <c oughs> นี่แต่บอกว่าอีกไม่เกินเจ็ดวันนับตั้งแต่วันนี้ไปห้าวันแจนได้เอกวิชี ในภรษานี้ถ้าหากว่าไม่ขี้เกียจเอาละสิเมล่ละคำนี้เล่นตลอดเวลาเลยถ้าในภรษานี้ถ้าไม่เกียดคร้านเมื่อกี้ผมแต่งเอาเองว่าไม่ขี้เกียจเนี่ยเพราะผมชอบไ่้อย่างนั้นไอ้คาว่าเกียดคร้านนี่มันเป็นภาษาหนังสือชาวบ้านเขาไม่ขอใช้กันผมก็ใช้ใช้ภาษาชาวบ้านสบายกว่ายังต่ําจะได้อนาคามีหรือว่าถึงที่สุดก็ได้ นี่ยังมีวงเล็บอีกนะบอกว่าถ้าคือถ้าในบรรษานี้ถ้าไม่เกลี้ยกออาจจะได้อรหรันก็ว่าทั้งหมดเรื่องหมดราวแต่ท่านไม่ยอมพูดอย่างนั้นท่านพูดอย่างพระพุทธเจ้าดีไม่ดีไอเจ้าหมอน,นั่นเออขอโทษับประธานอภัยดีไม่ดีท่านบูเท่าผูดนั้นท่านก็จะบวด,เก,ดเกิดขี้เกียจขึ้นมาจะนั่งตีหุยว่าเออเราได้อรหรันแน่หรือว,ว่าก็นนอนทรงเดชเลยไม่ต้องได้กัน นัน่นนึงบอกว่าท่านในเบญสานีตถา่าเธอไม่เกียดครั้นอย่างต่ำจะได้อนาคามีหรือว่าถ้าขยันแล้วก็ดีๆทำไม่ถูกจะได้ถึงที่สุดคืออรหัตผลฟังแล้วชื่นใจไหมท่านบอกฟังแล้วชื่นใจแล้วก็ต่อไปว่าถ้าไม่เกียดครั้งก็ไม่เกินสองพันห้าร้อยแปด อ๋อถ้าบอกว่าถ้าขี้เกียจนะถ้าขี้เกียจคลั่นหน่อยๆก็ไม่เกินสองพันห้าร้อยแปดจะจบกิจพระพุทธศาสนาให้กล่าวว่าท่านทรงอารมณ์ตั้งอยู่ในขั้นนิพพานสุขังถึงสิบเอดเนากาพอดี ของท่านก็ตกจากภาวะของอารมณ์แห่งฌานเพราะมันเป็นเวลาเพลความจริงไม่ได้ตั้งเวลาไว้ไม่ตั้งเวลาจิตมันเพลินไปเพราะถึง11เดซิกาจิตตกดึงไม่ขึ้นเลืมตาขึ้นมาดูว่าโอหนอนี่เวลาเพลงนทงแล้วน่าเสียดายจริงๆไอ้วันนี้ไม่อยากจะกินข้าว ไอ้ข้าวปลานี่ไม่อยากจะกินมันต่อไปอยากจะหดมันให้เสร็จในวันนั้นเส่งเป็นอรหันนี่ท่านบอกว่าอย่างนั้นมันจะตายเรื่องเล็กไอ้ขันห้านี่มันเป็นโทษมันเป็นทุกข์มันเป็นศัตรูใหญ่ไม่อยากจะพบหน้ามันต่อไปอีกเกลียดมันเหลือเกินนี่ดูอารมณ์ของนักปฏิบัติประจำฐานที่เขาทำกันจริงๆเนี่ยเขาเนแบบนี้นะนี่ไม่ใช่ผม็เรื่องของท่านบูเทาไม่ใช่เรื่องของผม ผมเรือสีเรงดำนี่ท่านผู้เท่าไม่ใช่เรือสีเรงดำเป็นอนุว่าบันทึกของท่านต่อไปในวันที่ยีสิบท่านจบจบเรื่องไว้แล้วท่านก็มาบันทึกอีกทีวันที่24กรกฎาคม2 5งพัท่านบอกว่าวันนั้นพระอาจารย์ใหญ่ฝ่ายวิปัสนาคือท่านพระมหากาจัจยนะโปรดให้อวาดว่าจัด อะไรจงกำจัดอุปาทานนั้นเสียอุปาทานนั้นได้แก่ฉันทะคือความพอใจหนึ่งราคะได้แก่ความกำหนัดอินดีหนึ่งฉันทะคือความพอใจในการเกิดเป็นมนุษย์กา,ก,าการเกิดเป็นพรนดาการเกิดเป็นพรหม ราคะคือมีความเห็นว่ามนุษย์โลกสวยน้าอยู่เทวโลกสวยน่าอยู่สบายพรมโลกสวยน้าอยู่สบายจงอย่ามีในใจของเธอตัดอารมณ์อย่างนี้เสยขาดไปเรามีความพอใจอย่างเดียวคือพระนิพพานท่านกลาวว่าถ้าฉันทะเกิดขึ้นให้พิจารณาว,ว่าอานิจจังมันไม่เที่ยงหนอะ ทุกขังมันไม่เที่ยงหนอไอหนอที่ผมเติมนะอนัตตาเมื่อฉันทาความพอใจเกิดขึ้นบอกว่ามานิจังนี่มันไม่เที่ยงอย่าไปเกาะมันเลยไอโลกมนุษย์เทวโลกพรมโลกมันไม่อยู่กันจริงจังเป็นมนุษย์เดียว่าตายเป็นเทวดาแล้วพรหมเดียวก็จุติทุกขังมนุษย์ทุกมากเทวโลกกับพรมโลกก็ยังไม่หมดทุกเพราะยังไม่ใส่กิจ มีกิตที่จะต้องทําต่อไปอนัตตาการทั้งหลายทั้งสามภพนี้มันสลายตัวเสมอไม่มีการส่งตัวนี่ฟังแล้วก็จำจำแล้วก็คิดปฏิบัติได้ก็ปฏิบัติปฏิบัติไม่ได้ก็เอาตามใจของท่านถนัดแบบไหนทําแบบนั้น <c oughs> นี่เอาเรื่องของท่านผู้เท่ามาเล่าให้ฟังท่านบอกว่าถ้าราคะเกิดขึ้นให้พิจารณาอย่างนี้ ให้พิจารณาเป็นปฏิกูลสัรญญาคือไปเอาศพใช้หมดก็รวมความว่า้าราคะความรักสวยรักงามในพบใดดคนใดใดเทวดาหรือพระบรรดา็ยตามให้เห็นว่าท่านผู้นั้นก็คือผีเน่านั่นเองโอราเป็นนั้นว่าบองดูเวลาคุณนาฬิกาเห็นเหลือเวลาสองนาทีครึ่ง ยันบันทึกต่อไปก็ปานไม่ไหวแล้วก็เป็นนั้นว่ายุติเรื่องราวของท่านไว้แต่เพียงนี้นี่ผมก็อยากจะย้อนสักนิดเวลามันพอมีจะพูดว่าจงจำไว้ว่าถ้าปรารถนานิพพานจงพยายามตัดชั้นท่า,า, <c oughs> นากับราคะให้ชั้นท่ากับราคะที่เรียกกันว่าอุปาทานนี่มันเป็นอะไรท่านท่านเข้าใจไหม แต่ความจริงผมเคยบอกไปเสมอๆนะเคยเจอในขันทวักท่านพูดถึงอารมณ์ของอวิชชาอาวิชชานี่เราแปลกันว่าไม่รู้ไม่รู้กันตะบันครูบาอาจารย์สอยงันแต่ว่าสมเด็จพระธาอาจารย์โตท่านบอกว่าคําว่าอาวิชชานี่ต้องแปลว่ารู้ไม่ครบว่าคนในสัตว์ที่เกิดมาไม่รู้ไม่มี ในขันธวัตเตบอกว่าการตัดอวิชาก็คือการตัดชันทะก,กับราคะนั่นเองคําว่าอวิชาเรียแยกสับออกมาได้เป็นจริยาคือแปลการข้อ,อวิชาก็คือชันทะความพอใจราคะความกําหนัดยินดีถ้ารมทั้งสองรายการนี้ยังมีในจิตก็ชื่อว่าบุคคลนั้นยังมีอวิชาอยู่ในใจไปนิพพานไม่ได้ ฉันทะพอใจอะไรพอใจความร่ำรวยพอใจในความสวยงดงามพอใจในความโกรธพอใจในความพยาบาทพอใจในชาติในภพชาติภพคือชาติมนุษย์ชาติเทวดาชาติกรมราคะมีความกำหนัดยินดีชื่นอกชื่นใจได้เกินนั้นมีความร่ำรวยมีของสวย แม้กโกรธใครเขาได้เดือวติดชาติติดพบเกิดเป็นคนได้เกิดเป็นเทวดาได้เกิดเป็นพรหมได้ดีอกดีใจชื่นใจรักมากนี่อาการอย่างนี้แปลการข้อ,อวิชาความโง่ที่ดึงตัวให้ติดอยู่เรียกว่าปาทานถ้าตัดเหตุแต่งสอนเรก,การนี้ได้แล้วก็ไม่ต้องไปตัดอะไรถ้ามุ่งใจตัดชันทักรราคะสองตัวพอแล้วอารมณ์ของท่านก็ถึงพระนิพพาน เพราทำลายาวิชาได้อย่างอื่นมันก็ไม่เหลือกิเลสท,ทั้งหมดที่มันจะเกิดได้พระอาศัยิอวิชาเป็นนายเอาละบรรดาท่านทั้งหลายเวลาการสมควแล้วสำหรับเรื่องราวของพระท่านบูทเท่าที่เล่ามาในวันนี้ก็คดยุติว่าแต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแต่ผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี